จ๋า ขอฝากอะไรสักนิดหนึ่งได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะฝากหน่อยได้ไหมคะ หนูอยากจะบอกว่า เด็ก ต่างจังหวัดนะคะเด็กกาญจนบุรีแบบหนู มีโอกาสนะคะได้รับโอกาส เพราะฉะนั้นโอกาสที่เข้ามานะคะ สำคัญมากๆเสมอนะคะทุกโอกาสเลย หนูสัญญานะคะว่าจะทำทุกๆโอกาส ที่ได้รับจากรายการดวลเพลงชิงทุน และได้รับโอกาสนะคะจากพ่อแม่แฟนเพลงทั่วประเทศ หนูขอยืนยันตรงนี้นะคะ ว่าต้นข้าวก็คือต้นข้าวคนเดิมนะคะ ต้นข้าวไม่เคยลืม จุดยืนที่มาของตัวเองนะคะ ไม่เคยลืมว่าเรามาจากตรงไหนนะคะไม่เคยลืม คนที่ดูแลเรานะคะแล้วก็ไม่เคยลืมหัวใจนะคะของพ่อแม่แฟนเพลงความรู้สึกหนูเข้าใจทุกอย่างเลยนะคะ รักที่ตัวหนูขอบคุณมากๆเลยพ่อแม่ที่ท่องอยู่ทุกๆวันนะคะว่ายิ้มบ่อยๆพูดเพราะเพราะ เสียงปรบมือหน่อยจ้า สุดยอดมากๆเลยขอบคุณมากนะคะที่นั่งท่องกันอยู่ในทุกๆวันแล้วก็ย้ำเตือนตัวเองเสมอนะคะและในวันวันหนึ่งเนี่ย ย่าหนูเองนะคะก็ไม่ได้เก่งโซเชียลเลยนะคะแต่ก็สามารถ ย่าคนเดียวนะคะย่าแค่คนคนเดียวไม่มีใครช่วยนะคะ สามารถส่งหนูส่งข้อความ Messenger ไปหารายการดวลเพลง ได้ถึง3ครั้งนะคะจนหนูมีโอกาส ได้เข้าไปแข่งขันในรายการ เสียงปรบมือให้ย่านีหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะจนทำให้มีวันนี้นะคะและทำให้มีเพลงแรกทำให้พ่อแม่แฟนเพลงรู้จักต้นข้าว ชื่อบทเพลงอะไรคะ จากบทเพลงนั้นนะคะ จนถึงวันนี้ หนูเลยอยากจะมอบย้อนไปอดีตนะคะครั้งแรกที่เราได้เจอกัน แต่ในเทปแรกเนี่ย เราก็ ไม่ได้หวังนะคะไม่ได้หวังอะไรเลยว่าจะได้มาไกลมากมายอะไรขนาดนั้นนะคะ หนูได้รับโอกาสหนูโชคดีมากๆที่ได้มาถึงวันนี้นะคะเพราะฉะนั้น ขอย้อนเทปหนึ่งนะคะรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะด้วยบทเพลงอะไรจ๊ะ ดาวเรืองดาวโรยจ้า พ่อแม่ช่วยกันร้องดังๆนะจ๊ะเดี๋ยวยื่นไมค์ให้เลยโอเคค่ะ ตอนทำนา ก็ชื่อดาวเรืองพอเข้าในหล ชื่อข้าวเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองเชือกเรืองดอง แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราวคำเยินยอกันเกลียวกราว ด้วยข้าสาววิไล พาไปลองจากต้องทายหนังแม่ ก็เขินจัง แต่ถ้านั่งภูมิใจ อนิจจาถ้าไม่ทันรังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา ดาวดาวเรือง นางแววดาว สิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข้าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มสาวมา เรียกมา ดาวโรย พ่อแม่จ๋า ร่วมกิจกรรมกันหน่อย ยกโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดแฟลชขอทะเลดาวสวยๆหน่อยจ้า ยกโทรศัพท์ขึ้นมาหน่อยนะคะ เปิดแฟลชให้หน่อย แล้วโบกมือโบกไม้พร้อมกันนะคะ เป็นความทรงจำดีๆที่ปทุมธานียกโทรศัพท์หน่อยนะคะ พาไปลอง อนิจจาถ้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรือง นางแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข้าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เรียกมา ดาวโรย ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ หวานเมื่อนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 จ๋า รับ
ต้นข้าวรับเงินก่อนลูก
ไหวเลยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากเลย
มาต้นข้าวรับเงินก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะ
ขอบคุณค่ะ
และขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เป้วิรศักดิ์ครับ และกีตาร์ริพาพร โอ้ ขอเสียงปรบมือกับแชมป์ของดวลเพลงชิงทุนจ้า โอ้วันนี้ มีความสุขมากที่ได้มารับใช้ชาวปทุมธานี
ครับผม
แบบใกล้ชิดแบบนี้เอารับก่อนรับก่อน เป็นยังไงบ้างปทุมธานีเคยมางานที่นี่ไหมเป้
ไม่เคยครับ เคยมาแต่ตลาด
<laughs> เป็นไงวันนี้รู้สึกยังไงได้มารับใช้ชาวปทุมธานี
มัน เหมือนได้ปลดปล่อยครับปลดปล่อย ใช่ครับหลังจากที่ เราออกงานมาเรื่อยๆมันก็กดดันนะเนาะ
กดดันเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่ครับ กดดันเรื่องงานครับพี่
<laughs> ขอคุณทำได้ไม่ดี
<laughs> ใช่ ครับผมเห็นคนเยอะก็มีความสุขครับมีความสุขกำลังใจแบบขึ้นมาเต็มร้อยเลยครับ ยิ่งคนเยอะยิ่งมีความสุขมากมาย ครับผม
วันนี้นี่ดูน้องสาวเรานี่เห็นไหม โอ้โหมีคนรักมากมายเลยดีใจใครครับของพี่เหรอ ของพี่เหรอ
ของพี่เลยนะนั่นน่ะ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ตีชัยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับให้ยาอมมาด้วย สวัสดีครับ
เมื่อกี้
มีเรื่องหนึ่งมาฝาก รถทะเบียนกไก่ต่อเต่า619พระนครศรีอยุธยาเลื่อนรถด่วนครับผม ให้เวลาน้องต้นข้าวแป๊บหนึ่ง บอกแฟนๆไว้เลยนะใครที่ซื้อ ของจากซุ้มดวลเพลงชิงทุนนะฮะเดี๋ยวหลังเลิกงานไปถ่ายรูปร่วมกับแชมป์ของเราได้ที่ซุ้มดวลเพลงชิงทุนจ้า ดีไหม ซื้อหรือยังล่ะ ไปซื้อนะไปรีบซื้อนะรีบไปซื้อนะ
นึกว่าซื้อแล้ว
เป็นไงกีตาร์วันนี้ได้มารับใช้ชาวปทุมธานี
ดีใจค่ะ ก็เป็นดวลเพลงสัญจรครั้งที่สองแล้วค่ะได้มา เจอพี่น้องปทุมธานี นานๆทีกับพี่แฟงจะได้มาปทุมใช่ค่ะส่วนมากก็อยู่ต่างจังหวัด
ใช่
พี่น้องก็โอ้อบอุ่นมากๆวันนี้บรรยากาศแบบ เต็มไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็
ใช่
เรารู้สึกมองไปเห็นแฟนๆพ่อๆแม่ๆแล้วรู้สึกว่า ดีใจเขามารอเขามารอเขามาดูเขารักเราเขาถึงมา
แล้วก็ส่งเสียงกรี๊ดให้ตลอดแล้วก็ร้องเพลงตามกันตลอดเลย
ใช่ ใช่น่ารักมากๆค่ะมีความสุข
ตอนนี้จะมีผลงานใหม่ถูกต้องไหมแบบ
ใช่ใช่ค่ะมีผลงานใหม่ด้วย
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ อีก2 วันจะปล่อยเพลงนี้แล้ว
ไปอีก2 วันกีตาร์จะปล่อยเพลงจ้า เพลงอะไร
เป็นซิงเกิลนะคะเป็นซิงเกิลเพราะว่าอัลบั้มปิดไปแล้ว ก็คือเพลงนี้เป็นซิงเกิลส่งท้ายปีนี้เลยเป็นเพลงช้าก็ teaser ปล่อยไปแล้วให้ทุกคนได้ฟังในท่อนฮุกกันแล้ว
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าขอ on air แค่กับอ้าย
ติดตามกันได้นะพี่เป้
ครับผม
เมื่อกี้เล่าพี่ฟังว่าไปถ่ายมิวสิกวิดีโอมา
ครับ
เพลงอะไรจ๊ะ
เพลงใหม่ครับเพลงใหม่
บอกยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่ได้ครับ
ออกเมื่อไหร่
ออกประมาณช่วงเดือนหน้าครับ
ออกมาช่วงเดือนหน้านะโอเคโอเค เอาตรงนี้ครับเดี๋ยวก่อนนะเรื่องรับพวงมาลัยเดี๋ยวเราจะมีตรงนู้นอีกทีหนึ่งนะคุณพ่อคุณแม่นะจ๊ะขอบคุณมากเอากีตาร์ไม่ใช่ ต้นข้าวคุยกับพี่ก่อนเป็นไงโอ้ย
สวัสดีค่ะ
ผมขอน้องน้องยังเด็กอยู่พวงมาลัยใหญ่เดี๋ยวตัวหดนะเดี๋ยวไม่สูงนะ เดี๋ยวตัวไม่สูงนะ
หนักคออยู่ค่ะพี่แบงค์แบ่งไปสักครึ่งหนึ่งไหมคะ
พี่เอาหมดได้ไหมล่ะ
โอ้ย <laughs> ต้องคุยกับย่าแล้วค่ะ
ไม่ตอบเลยเป็นไงบ้างวันนี้ได้มารับใช้ชาวปทุมธานีเคยมาก่อนไหมปทุมธานี
เคยมาใช่ไหมคะเคยมาไหมคะเคย
ออกแนวจำไม่ได้
<laughs> ถามนะคะ เคยมาค่ะพี่แฟรงค์เคยมา 2-3 ครั้งมาบ่อยอยู่นะคะแล้วก็พ่อแม่มาดูกันเยอะมากหนูอยากมาปทุมธานีทุกวันเลยค่ะพี่แฟรงค์
<laughs> อยากมาทุกวันเหรอ
ใช่จริงๆอะอยากมาไม่ได้อยากมาเดี่ยวๆอยากมากับเวทีดวลเพลงชิงทุน
อ๋อ
เสียงว่าพูดเลยค่ะ
เฮ้ย ไอเด็กนี่มันพูดดีเว้ยเฮ้ย
ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆแฟรงค์แล้วก็ดวลเพลงชิงทุนด้วยนะคะ
วันนี้ได้มาร่วมเวทีกับพี่ๆที่เคยเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราในการมาแข่งขันนะรู้สึกไงบ้าง
ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากเหมือนตอนอยู่ในรายการเลยค่ะพี่แฟรงค์
ทำไม
เพราะว่าตอนอยู่ในรายการใช่ไหมคะหนูจำเนื้อไม่ได้พี่กีตาร์ก็แอบบอกเนื้อบ้าง <laughs> ตอนนี้พี่แฟรงค์
พี่กีตาร์ไปดูตอนนั้นหัวเนื้อ
ตอนนั้นหนูไปนั่ง
ใช่ค่ะพี่กีตาร์ก็ร้องตามอะไรอย่างนี้ ก็พอได้ดูอ่านปาก
<laughs> พอได้อ่านปาก
นอกจากจดแล้วก็มีแอบดูพี่กีตาร์ด้วยค่ะ
ตอนแข่งน้ำมือลายทั้งวันทั้งวี่เลย
จดค่ะจด
วันนี้คืออีกวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวปทุมธานี นี่คือคำขอบคุณที่เรามอบให้กับทุกคน ที่ทำให้รายการของเรากลายเป็นรายการประกวดร้องเพลงอันดับหนึ่งเป็นรายการที่อยู่กับคุณผู้ชม6 วันต่อสัปดาห์ครับ6 วันต่อสัปดาห์ที่เราได้อยู่ในบ้านของคุณผู้ชมทุกคนขอบคุณจริงๆที่มา มีความสุขกันในวันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอใส่แว่นก่อนนะ ตอนนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ อันนี้ต้องตั้งใจนิดนึง อย่าลืมนะเดี๋ยวท้ายงานเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนั้นกับบรรดาแชมป์ของเรานะครับ ที่ซุ้มของดวลเพลงชิงทุนนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เราได้มาอยู่ร่วมกันในวันนี้ในบรรยากาศดีๆแบบนี้ ขอบคุณจุฬาเฮิร์บครับ ขอบคุณเงินให้ใจสินเชื่อรถแลกเงินครับ ขอบคุณไมบาซินครับผม ขอบคุณ